เดมี่ยังไม่รู้ตัวว่าจะโดนมาหาป้าหมอและโดนฉีดยา แล้วไปหาป้าหมอไหมคะ
ตาคุณแม่ปิดตาลูกเหมือนเดิม อ๋ออย่ากัดนิ้วหมอ
What happened, Dylan? What are you gonna do with that tooth now?
ไม่วิ่งเลย
ฟันหลุดก็ไว้ใต้หมอนแล้วก็ Tooth Fairy ก็จะเอามาเอาเหรียญมาแลกกับฟัน Wow. Daily.
Deans
Plus. Yeah.
Time to go to school, Dylan. And then we're gonna check on your wiggly tooth after school at the dentist, okay? Wakey, wakey. And yum.
What are you doing?
I have a wiggly tooth.
Which one? Oh. Does it hurt?
Nope.
Is it gonna fall out?
Yes. I'm getting a coin from the Tooth Fairy.
เดมี่ขารู้ไหมเราจะไปไหนกัน รู้ไหมเราจะไปไหนกัน เดี๋ยววันนี้เดมี่จะไปหาหมอฟัน ไปดูฟันไหม ไหนเดมี่ฟันสวยไหมคะ ยิงฟันให้เราดูหน่อย โอ้โห ฟันสวยหรือเปล่า
ไหน
ขาวสะอาดไหมคะ
สะอาด
หอมไหมคะ
เอาเองไปก่อน
เดมี่จะลงไปก่อนเหรอ
ใช่
แล้วเดมี่ไม่ร้องเพลงแล้วเหรอคะ
ใช่
เหรอไม่อ๋อแมคโดนัลด์แล้วเหรอคะ
Old MacDemmy had a farm.
Amy, look outside the window.
No.
Look, look, look. Sure. Wow, so high. เดมี่ยังไม่รู้ตัวว่าจะโดนมาหาป้าหมอและโดนฉีดยา เขาคิดว่าเขามาหาหมอฟันอย่างเดียว
เดมี่สูงเท่าไหร่เอ่ย เดมี่สูงเท่าไหร่เอ่ย
เก่งมากเลยไหนดูสิโอ้โห
เซน
รวมรองเท้า เก้าสิบสองจุดแปด
แล้วกัน
เดี๋ยวมันจะมีเสียงปิ๊บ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 
โอเคค่ะ
ปิ๊บแล้วเก่ง ตอนนี้ยังคึกอยู่ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณหมอด้วยนะครับ
ไปหาป้าหมอไหมคะ ไม่หอแม่ป้าหมอใช่ไหมคะ อะไรนะคะ ออกไปรู้แล้ว
รู้แล้วระวังพี่เขาเปิด
เองซะแล้วเดี๋ยวนะคะมามีอ่ะให้ daddy กอดไว้ daddy กอดอ่า daddy กอดเดี๋ยวกอดไว้โอเคเดี๋ยวกอดไว้
อ่า น้ำหนักเขาดีนะคะ
ครับ
ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ก็ดีขึ้นมาครั้งหลังๆเนี่ยความสูงใช้ได้
สูงแค่ไหนครับ
สูงใช่ไหมคะ
อ่าห้าสิบสูงกว่าคุณลิเดียแน่นอน
โอเค ไปทางพ่อ เดมี่สูงแน่นอน เย
สูงกว่าสูงกว่าคุณแม่แน่นอนฟังเฉยๆค่ะเปิดเสื้อดูหน่อยค่ะอย่างนั้นข้างหลังเปิดหลังแทน
้ นี่อ่ะดูนะ ไหนดูจิ
แน่เก่งจริงเลย
โอ้โห เก่งมาก
นะคะอาคราวนี้เอาแมสออกแล้วขอดูฟัน
ไหนเดมี่ดูฟันที่เมื่อกี้เราหม่ามีดูให้แล้วว่า โอ้โห ขาวสะอาด
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อาปากดูฟันดูคนสวยก่อนเร็ว
อ่า อ่า
ยิ้มดูฟันหน่อย
โอ้ฟันขาวใครแปรงฟันให้เอ่ย
เดมี่แปรงเองใช่ไหมคะ
ให้ไหมคะขอสุดท้ายนะคะอ๋อปิดตาคุณแม่ปิดตาลูก
No, no, no.
อ๋อ
เอาเอาเอาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเอาบันไดให้ เดี๋ยวเอาบันไดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบันไดให้ขึ้น
อ่ะเดี๋ยวมีถอดรองเท้าด้วย
คราวนี้หลง
มันเป็นอะไร
ค่ะเป็นที่นอนของเดมี่ใช่ไหมคะอ่ามีสติกเกอร์ เดมี่แกะให้หมามีหน่อย
อันนี้เป็นนก
เดมี่เจอมดไหมคะ
อันนี้
อันไหนนะมดอยู่ไหนนะคะ
อันนี้อ่ะอันนี้มันเป็นอันนี้เป็น
มดอยู่ไหนนะคะ
มดตัวโตจังเลย
เอามดไปแล้วเหรอคะโอเคโอเค
อันนี้เป็นนกสีอะไรครับนี่นกสีอะไร นกสีอะไรครับ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะโอเคค่ะ
นกสีอะไรโอ้ว้าวนกสีอะไรครับ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
มดตัวบ้าเริ่มเลย
นกไม่มีแล้วนกไม่มีแล้ว
โอเคเก่งค่ะเราได้สติกเกอร์
เรียบร้อยไม่มีไข้นะคะเข็มนี้
ขอบคุณค่ะคุณ โอ้ยลูกขอบคุณนะคะคุณหมอ
ครับ
นี่ไม่ต้องร้องไห้ นี่จากตรงนี้มันเปลี่ยน
ได้แต่แน่นๆใช่ไหม
เปลี่ยนเลย
ร้อยสิบเก้าจุดสองโอเคค่ะ
ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่แม่ครับก่อน
Yeah.
My tooth is wiggly.
Pardon me?
My tooth is wiggly.
It's wiggling. How old are you, young man?
Five.
Five. So let me check. Okay. โอ้ยแปลแบบไม่กลัวตกเลยแปลแบบเก่งจังลูก ไหน Thailand. Show me which one.
This one.
This one. Good news. You gonna got the money from the Tooth Fairy soon.
Yes, I
เดี๋ยวหล่นนะลูก
Yeah. You have to wait just for a while. Okay. Okay. Just moving just like that.
Or, or do we Before, if you want to become faster, you might just bite the apple.
Yes, that's right. Okay, and you may use the helicopter, okay, and tie up your tooth.
Whoa.
The thing with your tooth and your helicopter. Yeah. Okay.
Or I can just bite the apple.
Yeah. แบบแบบช่วยหมอช่วยหมอทำงานหน่อยจับมือ
จับมือพี่ดีแลนไว้นะจับมือพี่ดีแลนไว้
โอ้โหเนี่ยอ้ากว้างๆที่กล้อง แล้วก็อันนี้เห็นไหมเห็นไหมเขาดูขากรรไกรตรงนี้เขาขยายขึ้น ตอนนี้มันเตรียมพื้นที่รับฟันขาวกรามแท้อายุหกขวบ
โอ้มันขาวๆแล้ว
เออมันจะใหญ่ขึ้นข้างบนด้วยข้างบนก็เป็นนะครับอ้ากว้างๆเห็นไหมครับน้ำน้ำมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นน้ำเป็นตามธรรมชาติ Moving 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 Okay It won't be hurt. Oh, you want the money from the tooth fairy tonight? Hmm? No. เก่งมากเลยลูกหนูไม่กลัวเลย โอ้ thank you ค่ะ
โอ้ Dylan, you got a crown.
Wow, thanks.
Turn around this way, turn around.
Thank you.
Yeah, you're the king.
Yeah. Because
ดูเดี๋ยวคุณหมอจะสอนเดมี่แปรงฟันให้ขาวๆหอมๆนะเดี๋ยวเดมี่ดูกระจก ไม่เป็นไรลูกเดมี่ดูกระจกนี่ลูก
ไม่เอาไม่เอา
อ้าวไม่นอนแล้วคุณหมอก็ไม่คุณหมอไม่เห็นฟันเดมี่นะ
ดูฟันเดแลน
อ๋อเดี๋ยวพี่ช่วยหมอด้วยนะ
เดี๋ยวไม่ดูฟันเดแลนเห็นไหม
นี่คุณหมอไปให้สะอาดเลยเดมี่ก็ต้องแปรงด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวฟันเดมี่เหม็นๆนะ
น้องเหมือนเดิม
โอเคดูสิ
and brush โอ้ยเก่งมาก
แปรงนิดเดียวเองลูก
ดีแลน
ไม่เป็นไรลูก
ดีแลนเก่งมาก
เดมี่
เก่งมาก
โอ้โหดีแลนเยี่ยมมาก
ต้องร้องไห้เป็นไหมมันไม่เจ็บเดมี่
ใช่
ทำไมถึงไม่เจ็บรู้ไหมครับ เพราะน้องๆอ้าปากกว้างมากเลย
ใช่เดมี่
หมอเห็นชัดมากเลย
มันไม่ได้กว้างเดี๋ยวมันเจ็บ
อยากไปเลย โอ้โห awesome เลยอ๋ออย่ากัดนิ้วหมอ มีคนกัดนิ้วฟันขาวมากเลยขอดูข้างในนิดนึงหนึ่งสองสามข้างบนเก้านะคะ ข้างล่างสิบแล้ว สวยมากขาวมากเย้แล้วเก่งมากเก่งมาก
เอาไหม
อ่ะเอามงด้วยเสร็จแล้วเย้
Oh, teeth! Hello. Hello, teeth.
ภาพสวยมากเลยครับ
Wow. Who brushes your teeth for you, Dylan?
You and I.
Me and Benoit. Okay.
เงาดำๆอย่างนี้คืออากาศนะนี่ฟิล์มของดีแลนนะครับดำๆอย่างนี้คืออากาศนะครับ
อ๋อค่ะ
อากาศรูปร่างเหมือนฟันนี่เรียกโพรงประสาทฟันขาวๆตรงนี้คือตัวฟันนะครับสิ่งที่เรามองหาคือมองหาเงาดำๆบนตำแหน่งอื่นของตัวฟันว่ามีฟันผุไหมข้างบนขวาบนซ้ายล่างซ้ายล่างขวาไม่มี
Dylan, you got very nice teeth.
แล้วก็สิ่งที่เห็นตรงนี้คือฟันกรามแท้ที่บอกว่ากระดูกมันขยายใหญ่นะครับ
อ๋อมันอยู่ข้างใต้แล้ว
ใช่
Dylan, you have
เงาเทาๆนี่คือ
teeth coming. This is your gums, and that's underneath. It's gonna grow out very soon at the very back of your mouth.
นะ
เสร็จภารกิจของวันนี้เดมี่ฉีดวัคซีน แล้วก็พามาทำฟันต่อ ราบรื่นดี มีร้องไห้นิดหน่อย
What happened, Dylan?
My tooth fell.
Your first tooth fell out. Did it hurt?
Not at all.
Uh, uh, oh, someone's got a holy tooth. What are we gonna do with that tooth now?
Put it under my pillow. My tooth box and my tooth is in there.
แล้วดิแลนจะไปทำอะไรครับ
I'm going to put it under my pillow and the tooth fairy.
โอเค ไหนดิแลนเอาไปไว้ใต้หมอนอืมเดมี่มาดูพี่ดีแลนทำอะไรกับฟันพี่ดีแลนคะ พี่ดีแลนเล่าให้น้องฟังหน่อยสิลูก
เดมี่ดิเลนเอา tooth fairy เดเดมี่ตอนฟันหล่นเดนเดเดเดตอนเดมี่แบบมันต้องใส่เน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 ตอนเดมี่หกขวบห้าขวบเจ็ดขวบเดมี่เนเนฟันหล่นด้วยแบบฟันหล่นใส่มือ ใช่เดมี่
ฟันหลุดใช่ไหมครับ
ฟันหลุดเนเนเดี๋ยวใส่มือ
ครับ แล้วพอใส่มือแล้วก็เอามาใส่กล่องนี้ แล้วให้ Tooth Fairy
ใส่ใส่กล่องของนี่เหาใส่ได้
เออ ไว้ เออ ไว้ใต้หมอน
ใต้หมอนนี่
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับบอกน้องด้วยสิลูก
เดี๋ยว Tooth Fairy มา
ทำไมจะต้องเอาฟันน้ำนมที่หลุดแล้วไว้ใต้หมอน
ฟันหลุดก็ไว้ใต้หมอนแล้วก็ Tooth Fairy ก็จะเอามาเอาเหรียญมาแลกกับฟันตอนกลางคืน
อ่า
นะคะ
Has the tooth fairy come yet, Dylan? Good morning.
Check. Anything? No?
What is in there, Dylan? I can't see.
I think it's there.
Your tooth is, is your tooth in here?
I don't think she took the tooth. She doesn't need to take the tooth. She just needs to check it.
Then what's this?
Huh?
Huh? What is that, Dylan?
It's a gold card.
It's like a golden coin.
Can I see?
Wow.
There's uh, like some.
Gave you
There's some words.
It's a golden coin, Dylan.
เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุก
You can keep it in your tooth box for now. I'll bet I'll find you a box for your collection for the gold, the gold ones. นี่สิ่งที่ Tooth Fairy จะเอามาแลกให้กับฟันน้ำนมอันแรกของพี่ดีแลน แกะถุงหน่อยค่ะ Daddy
ไม่ได้เป็นเหรียญไม่ได้เป็นเงินนะ แต่เป็น
ทองจากแม่ทองสุกนี่หนึ่งบาทเลยนะคะ ต่อฟันหนึ่งซี่ก็ได้หนึ่งบาท
สวยงาม
สวยงามของแม่ทองสุก
Just the right shape.
Is it the right shape?
Yeah.
Wow. So you get one for every tooth that falls out?
Yep. And if I have enough, I can get a gold bar.
Yes.
If I fill this up with the whole thing, then I will get a gold bar.
You'll have twenty teeth that will fall out, so you get twenty gold bars. Okay? Do you want me to keep it safe for you?
You get twenty of these, then you get one gold bar.
That's right. All right. Close the box. I'll keep it safe for you.
That is for worth ten thousand money to buy like, like, like buy fifteen toys in one day.
Yeah. And you also get to keep your tooth that fell out in a box. Your, the tooth fairy probably like, oh, that's a nice box. I guess it's better than me taking it. Dylan can keep it. And also have the gold bar.